สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้ครับจะพาทุกคนมาชม GLS สี่ห้าศูนย์ ดี โฟร์ Matic AMG Dynamic นะครับที่เป็นรุ่นใหม่ของเขามีการปรับเปลี่ยนในรายละเอียดต่างๆ เยอะมากนะครับทั้งออปชั่นการใช้งานภายในดีไซน์ภายนอกนะครับและไม่ใช่แค่คันนี้เท่านั้นครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนมาชมรถรุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็รถไฮไลท์เด็ดๆที่จะไปโชว์ที่บูธของ Mercedes-Benz ในงาน Motor Show ด้วยไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับ G หกสิบสาม Grand Edition โอ้โหอลังการมาก ยี่สิบสามจุดสี่ ล้านนะครับ จี แอล ซี นะครับ ใครที่รออยู่ จี แอล ซี ที่เป็นตัวถัง coupe เนี่ยวันนี้มาแล้วนะครับกับราคา สี่ล้านสามแสนสี่หมื่น บาทนะครับตัวถัง coupe บอกเลยว่าไฟท้ายของเขาสวยสปอร์ตมากๆนะครับและอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรถต้นแบบมาโชว์คิดถึงมากๆกับการมีรถต้นแบบเท่ๆนะครับจากต่างประเทศมาโชว์ตัวในงาน Motor Show ครับ Mercedes-Benz Vision หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับที่ดึงแรงบันดาลใจเนี่ยจากรถในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยที่เป็นรถต้นแบบในสมัยนั้นครับกลับมาทำใหม่ในแบบรถไฟฟ้าสปอร์ตนะครับเป็น Luxury Lounge ที่เจ๋งมากๆเลย แต่เราเริ่มต้นกันด้วยคันนี้กันก่อนครับ GLS สี่ห้าศูนย์ ดี ครับ ดีไซน์ภายนอกของตัวรถนะครับจะถูกออกแบบด้วยปรัชญา Sensual Purity นะครับเน้นความหรูหราแต่ว่ามีรูปทรงที่ดูแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับตกแต่งภายนอกแน่นอนมาพร้อมกับ AMG Exterior Package ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าโลโก้นะครับชายกันชนต่างๆ แล้วก็มุมกันชนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของกระจังหน้าชายกันชนด้านหน้าที่เป็นรุ่นใหม่ของทาง Mercedes-Benz แล้วนะครับมีช่องดักอากาศที่ด้านข้างแบบนี้นะตั้งแต่ S-Class นะครับ จี แอล เอส ลงไปถึงรหัสอย่าง A-Class เนี่ยตอนนี้ก็จะถูกปรับดีไซน์กระจังกันชนด้านหน้า ให้มาเป็นในอัตลักษณ์เดียวกันแบบนี้แล้วนะครับเป็น wing ที่มีการดักอากาศด้านข้างเข้าไป แล้วก็รายละเอียดต่างๆของช่วงด้านหน้าเนี่ยจะเน้นที่โครเมียมนะครับกับโครเมียมด้านสำคัญเลยคือตัวไฟหน้าของเขาครับที่เป็น Multi Beam แอล อี ดี สว่างไกลมากๆ สว่างไกลเกือบหนึ่งกิโลเมตรเลยนะ หกร้อย เจ็ดร้อย เมตรเนี่ยมองเห็นชัดนะครับแล้วก็ไฟคมรวมถึงครับมีการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติที่มีการหลบนะรถคันข้างหน้า รถจักรยานยนต์ข้างหน้า คนเดินถนนในขณะที่เส้นทางต่างๆนะครับหรือว่าป้ายถนนข้างทางเนี่ยยังสว่างให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมอยู่ครับ ยางนะครับรุ่นนี้เป็นของ Continental Premium Contact หก นะครับ สองแปดห้าทับสี่สิบห้า ล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเป็นล้อแม็กของ AMG อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น AMG Exterior ทั้งหมดนะครับยางนี่โอ้โห เปลี่ยนทีน่าจะมีเฉียดแสนนะครับเพราะว่ายางก็แบบหนาแล้วก็ซีรีส์หน้ายางเนี่ยค่อนข้างกว้างมากนะครับสองแปดห้า รวมถึงเนาะดิสเบรกของเขาเนี่ยขนาดใหญ่มากครับตัวคาลิเปอร์จะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz นะไม่ได้โลโก้ AMG นะครับในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้าหรือว่าถ้ามองไวๆเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวถังมันก็ดูคล้ายๆกับ จี แอล อี นะครับแต่มิติตัวถังของ จี แอล เอส คันนี้จะอยู่ที่ สองพันสามสิบ คูณ ห้าพันสองร้อยสิบห้า คูณ หนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบการสะเทือนของรถคันนี้นะครับ จะได้ช่วงล่างที่เป็นถุงลม Airmatic เนาะ ก็จะมีการปรับระดับอัตโนมัตินะครับ ปรับรูปแบบของช่วงล่างเนี่ยแบบ Adaptive เนาะ ให้เหมาะสมกับเส้นทาง ให้เหมาะสมกับสภาพถนนที่ใช้งานอยู่นะครับ ยิ่งถนนในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะมีการแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ออกจากหมู่บ้านมาเรียบกริบเลย หน้าหมู่บ้านเป็นหลุมนะครับ ออกชานเมืองหน่อยเป็นบ่อเงี้ย ช่วงล่างของเขาก็จะมีการปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานณขณะนั้น เพื่อให้ผู้โดยสารด้านในเนี่ยได้สัมผัสถึงความหรูหราขั้นสุดครับ จี แอล เอส สี่ห้าศูนย์ ดี คันนี้ครับจะมี power closing door หรือว่าเห็นไหม ปิดเบาๆเข้าไปไม่ต้องปิดให้กระแทกเสียงดังครับ ก็จะดูดเข้าไปอัตโนมัติด้วยนะครับ รวมถึงด้านท้ายของเขาเนี่ยฝาท้ายของเขาครับจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วก็เป็น hand free ด้วยคือไม่ต้องใช้มือเลยนะครับ นี่บานใหญ่มากนะคุณผู้ชม ตัวรถนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านในคือเขาจะเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็พอพับราบเนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย เผื่อในกรณีที่ผู้บริหารท่านใดนะครับหรือเจ้าของรถเนี่ยอยากจะขนของขนออปชั่นอุปกรณ์ต่างๆ ไปท่องเที่ยวนะไปทะเลไปภูเขาไปแคมปิ้งอะไรแบบนี้ครับที่แบบอุปกรณ์อาจจะใหญ่อาจจะเยอะเต็นท์เราหรูหรานิดนึงเนี่ยก็สามารถที่จะพับแล้วก็ขนไปได้ตามสะดวกนะครับโดยที่ตัวเบาะแถวหลังเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ไกตรงนี้นะครับในการปรับได้นะปึ๊บเป็นไฟฟ้านะครับนี่แล้วก็รวมถึงด้านท้ายเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าท้ายรถเนี่ยมันสูงไปนะครับขนของขึ้นลงอาจจะลำบากสักนิดนึงเนี่ยบริเวณนี้ครับจะมีปุ่มที่ช่วยให้เรากดเห็นไหมด้วยความเป็น Airmatic มันก็จะลดระดับนะครับของตัวรถลงสักนิดนึงเนี่ยค่อยๆลดลงเห็นไหมก็จะทำให้สามารถขนสัมภาระขึ้นไปได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยกดคาไว้เนี่ยเห็นไหมท้ายลงมาเลยนะครับอ่ะกดให้ดูฝั่งนี้อีกทีคือสามารถกดได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็แถวสองเองก็สามารถเรียกขึ้นมาได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหแล้วปรับพนักพิงศีรษะเองอัตโนมัติด้วยอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมานึกว่า The Undertaker และนี่ครับอีกหนึ่งจุดเด่นของ Mercedes-Benz นี่ จี แอล เอส แล้วนะท่อหลอกแต่เนียนไหมเนียนภายในนะครับตกแต่งแบบ เอ เอ็ม จี Interior Package นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นรูปแบบการตกแต่งใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังที่เป็นหนังแท้นะคุณผู้ชมดูสิลวดลายของเขาอย่างที่บอกว่าเขาเน้นความหรูหราแต่ดูแข็งแกร่งนะครับลวดลายของหนังเนี่ยก็จะดูมีมิติมี texture ที่ดูบึกบึนนะครับดูแข็งแกร่งสักนิดนึงมีทั้งชิ้นในส่วนของการบุนุ่มนะครับรวมถึงการใช้ลายไม้เข้ามานะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราที่ประตูด้านข้างเองนะครับบริเวณคอนโซลการปรับเบาะนั่งที่สามารถ memory ได้ถึงสามตำแหน่งพร้อมเป่าลมแล้วก็อุ่นเนี่ยก็มีบริเวณที่เป็นการตกแต่งแบบลายไม้เหมือนกันนะครับลำโพง Burmester อยู่แล้ว เครื่องเสียงชั้นดีคุณภาพมากๆ เหมาะสำหรับการพักผ่อนในห้องโดยสารด้านหลังมากๆเลยครับพวงมาลัยครับเป็น AMG แบบใหม่แล้วเนาะที่ผมจะชอบเรียกว่า Dragonfly Wheel ก็คือเหมือนปีกแมลงปอนะครับมี Paddle Shift มีการควบคุมต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับรวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ให้มาครบครันนะครับ Distronic Adaptive ต่างๆเนี่ยมีครบถ้วนนะครับช่วยให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากคือ GLS สี่ร้อยห้าสิบ คันนี้ครับ เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น ครั้งแรกแล้วก็จะมีความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการล็อกอินฟังก์ชันต่างๆ ในการจดจำเรื่องของ Memory การปรับเบาะการปรับพวงมาลัยต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยการล็อกอินง่ายๆเท่านั้นเองครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆ และยังดีอยู่คือ Touchpad ยังคงมีในรุ่นนี้นะครับ ตัว Touchpad เนี่ยสะดวกมากๆ เวลาที่คุณขับขี่นะ ไม่ต้องละสายตาออกจากถนนเลยนะครับ แม้ว่า Mercedes-Benz เขาจะดีไซน์เรื่องของตัวหน้าจอนะครับที่เป็น Touch Screen ของเขาเนี่ยให้อยู่ในระยะที่ไม่ต้องเอื้อมเห็นไหมคุณจะเห็นว่าผมไม่ต้องเอาตัวออกจากเบาะเลยเนี่ย มันก็สามารถที่จะ touch ถึงใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อดีในการดีไซน์ของ Mercedes-Benz แต่เพื่อความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ Touchpad บริเวณนี้ในการ control นะครับควบคุมหน้าจอกลางของเขาได้เนาะ Off Road Mode ต่างๆ มีให้เลือกให้ใช้กันด้วยครับ บริเวณนี้ช่องจ่ายไฟนะครับ Wireless Charger เนี่ยช่องจ่ายไฟของ Mercedes-Benz ก็จะเป็น ยู เอส บี-C ทั้งหมดอยู่แล้ว Wireless Charger ครบครัน แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ แล้วก็มีสวิตช์ในการควบคุมความสูงต่ำของระบบ Airmatic อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไฮไลท์ที่โดดเด่นอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือภายในของตัวรถนี่แหละ Ambient Light เฉดสีเยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย การดีไซน์ใน New GLS สี่ร้อยห้าสิบ ดี ครับ คือการปรับห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยให้มีความใกล้เคียงกับรถยนต์ผู้บริหารหรูอย่าง S-Class นะครับ ด้วยอะไรหน้าจอเห็นไหมก็จะเป็นหน้าจอที่แยกซ้ายขวานะครับ ใช้สำหรับการ conference ต่างๆ ได้สะดวกสบาย มีบริเวณที่วางแก้วแล้วก็แอร์ตอนหลังนะครับ ซึ่งรถคันนี้แอร์ของเขาจะปรับได้ทั้งหมด ห้า โซนเป็น Thermotronic ที่เจ๋งมากๆ และเจ๋งที่สุดของ Mercedes-Benz แล้วนะครับ สามารถปรับแอร์ได้ ห้า โซนแยกกัน เบาะนั่งตอนหลังนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเห็นไหมผมสามารถเลือกตำแหน่งที่ผมต้องการได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป่าลมเย็นเป่าลมร้อนได้นะครับ ถ้าเราเปิดนะครับบริเวณพนักพิงลงมาเนี่ยนอกจากมี Ambient Light เท่ๆแบบนี้แล้วนะครับมี Wireless Charge มีช่องใส่ของเล็กๆ แล้วเนี่ยบริเวณนี้ครับจะมีแท็บเล็ตเนาะที่เป็นของ Samsung ในการเชื่อมต่อ Connectivity ต่างๆครับกับตัวรถไม่ว่าจะเป็นการควบคุม Ambient ภายในรถนะครับควบคุมในส่วนของ Infotainment นะครับหรือระบบมัลติมีเดียที่เราใช้งานอยู่และแน่นอนว่าในการประชุม conference เนี่ยจะเหมือน S-Class เลยคือเราสามารถประชุมแบบไร้รอยต่อได้ ถ้าคุณผู้ชมนะครับคุณผู้บริหารที่กำลังประชุมอยู่เนาะแล้วแบบถึงที่หมายแล้วต้องเดินขึ้นไป meeting ต่อ คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะหยิบแท็บเล็ตตรงนี้นะครับกับหูฟังที่เขาให้มาเนี่ยในการเดินออกจากตัวรถเพื่อประชุมต่อเนื่องได้เลยแบบ seamless เลยนะครับและแน่นอนว่าเครื่องเสียงของเขานอกจากเป็น Burmester แล้วเนี่ยการปรับแต่งเรื่องของ Equalizer การปรับแต่งเรื่องของระบบเสียงยังยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะคุณจะได้ระบบเสียงของ Dolby Atmos นะครับจากลำโพง Burmester ทั้งหมดในตัวรถเนี่ย สิบสาม ตำแหน่งด้วยกัน มีการปรับเพิ่มในส่วนของ Head Up Display เนี่ยให้ที่ผู้ขับขี่ตอนหน้าด้วย และที่เบาะนั่งของเขานะครับเพื่อความสะดวกสบายในการพักผ่อนใน จี แอล เอส คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกใช้นะครับนี่ระบบนวดของเขาได้ มีหลากหลายรูปแบบมาก ซึ่งบอกเลยว่าในจุดของตัวระบบ massage หรือว่าระบบนวดของเขาเนี่ยเทียบชั้นกับ S-Class เลย การปรับตำแหน่งเบาะ Lumbar Support ต่างๆนะครับ Ambient Light สามารถปรับได้จากหน้าจอด้านหลังนี้และ Energizing Comfort ครับ ซึ่งคันนี้ครับจะมาพร้อมกับ Energizing Air Control Plus Package ครับ ซึ่งเป็นแพ็กเกจ Energizing แบบใน Maybach เลย คุณสามารถเลือกนะครับรูปแบบการปรับตัว Energizing Comfort หรือว่าความสะดวกสบายในห้องโดยสารนะครับ ทั้งเรื่องกรองอากาศนะ เรื่องอุณหภูมิ เรื่องทั้งอุณหภูมิในห้องโดยสารของคุณ อุณหภูมิในเบาะนะครับ ให้ relax ให้มีความผ่อนคลายมากที่สุดได้ด้วย เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่ารถคันนี้ระบบปรับอากาศของเขาเป็น Thermotronic ห้า โซนเนาะแยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลย ผมสามารถที่จะเลือก Energizing Package แบบที่ผมชอบได้ เป็นอุณหภูมิที่ผมชอบได้ที่ผมจะสบาย ในขณะที่คนนั่งด้านข้างนะครับก็สามารถเลือก Energizing Package เนี่ยในแบบที่เขาชอบได้เช่นเดียวกันจากทั้งหมดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เยอะมากๆเลยครับ ตามสโลแกน Commit to Greatness ของเขานะครับ เขาก็ให้เครื่องยนต์ที่มีความสมบุกสมบันที่มีความลุยมีความ tough เข้ามาครับ เครื่องยนต์ หก สูบดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร เป็น two stage turbo charge นะครับหรือว่าเป็นเทอร์โบแบบคู่นั่นเองมาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า Integrated Starter Generator นะครับแบบ สี่สิบแปด วี เนาะตัวนี้เนี่ยตัวมอเตอร์ให้พละกำลังอยู่ที่ สิบห้า กิโลวัตต์นะครับทำให้พอมีมอเตอร์เข้ามา support แล้วเนี่ยพละกำลังของเครื่องยนต์ลูกนี้จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรด ถือว่าเอาอยู่นะครับ เกียร์เป็น ไนน์ จี Tronic เนาะ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลา หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นสำหรับรถที่ตัวถังใหญ่เบิ่มขนาดนี้ครับ ดังดีเหลือเกิน ถ้ามองนะครับแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามาในรถคันนี้แล้วเนี่ยตีเป็นมูลค่าคร่าวๆเนาะแอบสืบทราบมาว่ามูลค่าของแพ็กเกจต่างๆ ที่ใส่เข้าไปที่คุณผู้ชมเห็นว่าจอด้านหลังแท็บเล็ตเบาะนวดนะครับ Energizing Package ตัว Off-road Package นะครับการตกแต่งที่เป็น เอ เอ็ม จี ภายนอกภายในที่เปลี่ยนเข้ามาใน Model Year สองพันยี่สิบสี่ ของเขาเนี่ยคิดเป็นมูลค่าแล้วอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาท กับราคาตัวเดิมเนี่ยนั่นหมายความว่าจะต้องมีการปรับราคาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาที่เขาตั้งขายใน สองพันยี่สิบสี่ New Mercedes-Benz จี แอล เอส สี่ ห้า ศูนย์ ดี โฟร์ Matic เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้ครับอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นครับ เรียกว่าเพิ่มมาจากรุ่นก่อนหน้านี้แค่แสนเดียวเท่านั้น แต่ได้ออปชั่นความคุ้มค่าความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยทีเดียวครับ นี่คือไฮไลท์เด็ดๆเลยเนาะสำหรับรุ่นที่เป็น production และการขายแบบ mass production เดี๋ยวต่อไปครับจะพาไปชม จี หกสิบสาม เนาะที่เป็นตัว Limited แล้วก็รถที่เป็นรถต้นแบบของ Mercedes-Benz นะครับ ซี หนึ่ง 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 กันครับ และคันนี้ครับ Mercedes AMG G หกสิบสาม Grand Edition นะครับ ก่อนหน้านี้มี Final Edition ออกมาแล้วใช่ไหม นี่อาจจะเป็น <laughs> Final ใน Final อีกทีนะครับ Grand Edition นะครับ จะมี Essence การตกแต่งต่างๆเนี่ยที่มี trim สีทองเข้ามาครับ เครื่องยนต์ครับยังคงเป็น เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด เนาะตัวเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรนะครับ ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สตาร์ทที่ไรลั่นทุกทีนะครับ เขาบอกว่าหลังจากตัวถังนี้ไปนะครับเขาจะกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว ฉะนั้นนี่อาจจะเป็นรุ่นท้ายๆแล้วที่คุณจะสามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้นะครับ ยี่สิบสาม ล้านกว่าๆเท่านั้นสำหรับคันนี้นะใช้คำว่าเท่านั้น เพราะเขามีแค่ หนึ่งพัน คันในโลกเท่านั้นครับ เราลองมาดูรายละเอียด detail แบบไวๆกันครับว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เริ่มมาที่ด้านหน้าเลย คุณจะเห็นอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะสีจะเป็นสีดำพิเศษนะครับ ส่วน essence ต่างๆ การตกแต่งเนี่ยคุณจะเห็นว่าโลโก้นะครับ AMG ที่ฝากระโปรงด้านหน้าโลโก้ Mercedes-Benz เองนะครับหรือว่าบริเวณกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะตกแต่งด้วย trim สีทองครับ ดุมล้อนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยจะเป็นล้อสีทองนะออกแบบทองแบบ copper copper นะครับยางที่ติดมาเป็น Pirelli Scorpion Zero นะครับล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับไซส์ยาง สองเก้าห้าทับสี่สิบ นะครับแล้วก็แน่นอนคาลิปเปอร์หน้าหลังเป็น AMG pot ใหญ่มากๆครับ และอย่างที่บอกครับ Essence ทุกอย่างรายละเอียดทุก detail เนี่ยจะมีการใส่สีทองเข้ามาใน Grand Edition ครับโลโก้ AMG เนาะ วี แปด Bi-Turbo นะครับบริเวณ trim ที่กระจกด้านข้างนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านข้างตัวรถเนี่ยจะเป็นสีทองหมด และอยากให้ดูที่ตรงบันไดครับเห็นไหมมีความแบบเหลือบๆนิดนึงนะดูสุลต่านมากๆเลยอะสำหรับ Grand Edition คันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยด้านท้ายเอง บริเวณโลโก้ จี หกสิบสาม นะครับบริเวณตัวครอบยางอะไหล่ด้านหลังเนี่ยแล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz ด้านหลังเนี่ยเป็น trim สีทองด้วยครับฟรึบด้านในการตกแต่งนะครับก็ยังเป็นของ Mercedes-Benz ที่เราจะคุ้นเคยกันดีเหมือน generation ก่อนหน้านี้นะทั้งพวงมาลัย AMG นะครับที่ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับไม่ใช่ตัวที่เป็น Dragonfly View นะครับหน้าจอครับสองหน้าจอ Panoramic ต่อเนื่องกันนะครับแต่ trim การตกแต่งด้านในอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเบาะนั่งนะครับ Manufacturer Black Nappa ครับสีดำเดินตะเข็บสีทองเนาะพร้อมแบช AMG ที่เป็นสีทองด้วยนะครับรวมถึงถ้าคุณผู้ชมสังเกตในรายละเอียดต่างๆเนี่ย trim การตกแต่งทุก detail ของเขาจะมีการลงแบบสีทองอ่อนๆอยู่ตลอดนะครับและอีกหนึ่งจุดเด่นในรุ่นนี้คือคุณผู้ชมลองดูนะตรงไหนที่เป็นวัสดุที่เป็นคาร์บอนนะครับจะมี trim ของเส้นใยที่เป็นสีทองแดงเนี่ยเข้าไปร้อยเรียงอยู่ด้วยนะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาจากลวดลายคาร์บอนปกตินะเนี่ยคอนโซลกลางเองก็ดีนะครับบริเวณกรอบของตัวเรือนไมล์เองก็ดีเนี่ยจะมี essence ที่มีความเป็นสีทองอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนหลังคาซันรูฟบริเวณด้านบนนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว G-Class ของเขาอยู่แล้วนะครับ ไปชมคันจริงนะครับ ไปสัมผัสคันจริงกันได้ที่งานบางกอก International Motor Show ที่บูธของ Mercedes-Benz เลย คันนี้ครับ ยี่สิบสามล้านสี่แสนบาท ก็จะแพงขึ้นมาจากตัวปกติที่อยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ล้านนะครับ ด้วย essence ต่างๆ ด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใส่เข้ามาทำให้รถรุ่นนี้นะครับ Mercedes AMG G หกสิบสาม Grand Edition มีความพิเศษและโดดเด่นไม่เหมือนใครเลยครับ และนี่ครับคือ Mercedes-Benz Vision หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ รถคันนี้ครับได้แรงบันดาลใจมาจากรถ prototype นะครับ หรือว่ารถต้นแบบในช่วงยุคปลาย หกสิบ ต้น เจ็ดสิบ นะครับ ที่มีชื่อว่า ซี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันนั้นเป็นรถต้นแบบนะครับ ที่เป็นทรงคล้ายๆแบบนี้เป็นสีส้มนะครับ มาพร้อมกับปีก gull wing หรือว่าปีกที่เปิดขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ สุดเท่มากๆเลย แล้วก็สีสันกับทรวดทรงเนี่ยเรียกได้ว่าถอดมาเลยนะครับ แล้วก็นำมาทำให้ทันสมัยมากขึ้น ยุคนั้นเป็นยุคของรถสันดาปใช่ไหมนี่เป็นยุคของรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่อาจจะไม่ได้มีการผลิตจริงแต่ให้เห็นไอเดียนะครับในการพัฒนารถในอนาคตของทาง Mercedes-Benz นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถต้นแบบที่เผยโฉมเมื่อสัก ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยครับนำมาจะมาอวดโฉมในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เป็นคันเดียวในโลก ถ้าเห็นคันอื่นแสดงว่าเป็น mock up เพราะอะไร เพราะคันอื่นจะเป็น mock up ที่เป็น clay model นะครับ จอดนิ่ง ๆ ได้เฉย แต่คันนี้ครับ เปิด gull wing ได้ สามารถที่จะเล่น interface ตัว แอล อี ดี panel ทั้งด้านหน้าด้านหลังภายในได้นะครับ และแน่นอนขับเคลื่อนได้ด้วย ความโดดเด่นคือการใช้เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับ เราจะคุ้นกับตัว Radial Flux นะครับที่เขาจะต้องวางมอเตอร์เนาะไว้บน Axle ทำให้เสียพื้นที่ในห้องโดยสารไปนะครับ แต่รถต้นแบบคันนี้จะใช้เทคโนโลยีล่าสุดที่เปลี่ยนจากนะครับ Radial Flux เนี่ยเป็น Axial Flux นะครับ จะไม่มีมอเตอร์วางกลาง และมีคานอีกต่อไปนะครับทำให้มีห้องโดยสารภายในเนี่ยที่หรูหราเหมือนเลาส์เลยนะครับ ยาวลึกแล้วกว้างมากๆครับ เป็นมอเตอร์ Axial Flux เนี่ยที่จะวางอยู่ในพื้นที่ระหว่างห้องโดยสารและตัวซุ้มล้อนะครับทำให้รถคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็จะมีมอเตอร์ทั้งหมด สี่ ตัว ใช้พื้นที่น้อยลงนะครับ เล็กลง เบาลง ใช้พื้นที่น้อยลง แต่ประสิทธิภาพและสมรรถนะดีและยอดเยี่ยมกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าแบบดั้งเดิมที่ใช้กันอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าณปัจจุบันครับ สีของเขานะครับอาจจะดูว่าเหมือนสีส้ม แต่จริงๆ สีของเขาเนี่ยเป็นสีแบบส้มออกคลิปทองทองประกายทองทองนั่นเองครับ บริเวณด้านนี้จะเป็นช่องดักอากาศนะครับ ในไอเดียของเขาคือเราจะเห็นว่า Pixel Panel ด้านหน้าเนี่ยขนาดใหญ่มากใช่ไหมครับ มันก็จะมีเรื่องของอากาศต้านลมปะทะรถสปอร์ตเนี่ยถ้ามีอากาศต้านแบบนี้มันไม่ได้ แต่ในช่องนะครับระหว่างแต่ละพิกเซลเนี่ยจะมีช่องอากาศอยู่ทำให้อากาศเนี่ยที่ผ่านเข้าในตัว Pixel Panel ด้านหน้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัว diffuser ด้านล่างเนี่ยจะถูกกด ผ่านนะครับช่องอากาศบริเวณนี้ทำให้ตัวรถมีการควบคุมด้านหน้าที่หนึบที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ลดเรื่องของอากาศสัมประสิทธิ์เนี่ยได้ดีขึ้นด้วยครับ ประตูแบบ Gullwing นะครับ ขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูในห้องโดยสารกันจะบอกเลยว่าลึกและกว้างนะครับ แล้วแบบแปลกไม่เหมือนใครเลย ล้อนะครับเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสีของล้อดีไซน์ของล้อเนี่ยโดดเด่นแตกต่างอย่าง P ศูนย์ ของ Pirelli นะครับ มีตัว emblem ด้านข้างที่บอกว่าเป็น Vision หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อยู่นะ โดดเด่นมากๆเลย เราจะคุ้นกับพวกรถ High Performance ใช่ไหมที่เป็นกระจกแบบนี้เหมือนแบบ Countach อะไรพวกนี้ที่เราจะต้องเห็นเครื่อง วี หก วี แปด วี สิบสอง วางนี่ครับ Mercedes-Benz วางกระเป๋าเดินทางเนี่ยโชว์ความหรูหราให้เห็นเรื่องของความกว้างในห้องโดยสารนะครับที่สามารถดัดแปลงในการใช้งานได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเหมือนกับด้านหน้าคือเป็น แอล อี ดี panel ขนาดใหญ่นะครับซึ่งตัว แอล อี ดี panel ทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเขาสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลปรับรูปแบบการใช้งานได้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันต่างๆ แต่ตรงนี้เป็นไอเดียนะครับยังไม่ได้บอกว่าจะถูกไป adapt ใช้ในรูปแบบไหนได้บ้าง แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าการแจ้งเตือนผู้ขับขี่นะครับเหมือนตัว Pixel Light นะครับของ Mercedes-Benz เนี่ยที่เราจะเห็นแล้วว่ามีการยิงไฟออกไป มีการหลบหลีกได้ยอดเยี่ยมรวมถึงนะครับในการยิงอีโมจินะครับหรือว่าแสดงผล interface ทางม้าลายต่างๆ ลงบนถนนเนี่ยเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นๆด้วยนะครับดูดิ diffuser ด้านหลังขนาดใหญ่มาก แล้วล้อเนี่ยด้านในเรืองแสงด้วยนะโอ้โหสุดเท่มากๆอ่ะเข้าข้างในกันและนี่คือดีไซน์ภายในของเขานะครับบอกแล้วว่านี่คือคันจริงนั่งได้จริงมี pedal ของจริงนะครับภายในเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้เหมือนกับ lounge หรูๆเลย คุณผู้ชมเห็นว่าในท่านั่งของเขาอะเหมือนรถแข่ง เอฟ วัน เลยนะ คือนั่งลงมาฟึบแล้วก็ยืดขาไปข้างหน้า วางบนแป้นเบรกแป้นคันเร่ง นั่งแบบนี้ถ้าเป็นรถขับจริงๆอะติดไฟแดงอยู่อะหลับนะเหนื่อยๆมาอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยอ่ารถติดไฟแดงหลับนะฮะด้านในก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนด้านนอกคือตัว แอล อี ดี panel นะครับที่จะมีการแสดงผลข้อมูลต่างๆของตัวรถอาทิเช่นความเร็วนะครับการ navigate ระดับแบตเตอรี่นะครับระยะทางการใช้งานคงเหลือเนี่ยก็จะแสดงผลบน แอล อี ดี panel แบบนี้ แล้วก็หน้าจอ infotainment ของเขานะครับนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็น แล้วก็ในการแสดงผลหน้าจอ interface แล้วก็ แอล อี ดี ต่างๆในรถเนี่ยก็จะปรับได้ทั้งเป็น Lounge Mode ก็คือสีสันสบายๆนะครับเพลินๆขับชิลๆสบายๆกับ Race Mode ที่จะมีความสปอร์ตมีความ Racing ขึ้นมา นี่ครับดีไซน์ของหัวเกียร์เป็นแบบเหมือนจะเป็น e-shift แต่ก็มีความเป็น mechanic อยู่นะครับตัว paddle shift ต่างๆนะครับการควบคุม traction control นะครับการ start เครื่องยนต์แล้วก็ปุ่มการใช้งานสั่งการด้วยเสียงเนี่ยเจ๋งมากๆพวงมาลัยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ สุดเท่เลยดูดิ แล้วเบาะเนี่ยผมชอบมากๆนะครับถ้าคุณผู้ชมดูที่ belt เป็น belt แบบรถแข่งเลยนะ พร้อมโลโก้ Mercedes-Benz สุดอลังการแบบนี้ เท่มากๆนะครับ ได้ feel แบบอยู่ในยานอวกาศมากๆเลยอะ ด้วยดีไซน์แบบ One Bold Concept นะครับเขาจะเน้นที่ความสง่างามทั้งภายนอกและภายในนะ คันนี้มันคงไม่ได้ถูกนำไปทำเป็นรถ production ให้คุณผู้ชมเห็นเลยด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่คำว่าเร็วๆนี้ด้วย แต่สิ่งสำคัญเลยคือการแสดงเรื่องของไอเดียนะครับ การดีไซน์การออกแบบรถที่โดดเด่นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Mercedes-Benz ถนัดมากรวมถึงครับ จุดสำคัญเลยคือมอเตอร์ไฟฟ้าที่ผมบอกว่าเป็น Axial Flux เนี่ยที่เป็นมอเตอร์ขนาดเล็กนะครับ เบาลงใช้พื้นที่น้อยลงทำให้มีพื้นที่ห้องโดยสารได้กว้างสุดยอดแบบนี้ทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะถูกนำมาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของ Mercedes-Benz ในอนาคตนะครับ เพื่อทำให้รถยนต์ของ Mercedes-Benz ในอนาคตเนี่ย มีพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขึ้นมากกว่ารถยนต์ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างทาง Mercedes-Benz และบริษัทแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าในประเทศอังกฤษนะครับที่ทำให้ไอเดียของรถคันนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แล้วก็เทคโนโลยีการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นไปเหนือกว่าคู่แข่งคนอื่นๆ อีกระดับครับ พามาแวะชมซะหน่อยนะครับ นี่คือด้านท้ายของ Mercedes-Benz จี แอล ซี นะครับที่เป็นในตัวถัง coupe เห็นไหมสวยแล้วไฟท้ายคือสวยมาก ๆ จริง ๆ นะครับ มาสรุปราคาให้หน่อยแล้วกันสำหรับรุ่นที่จะมีจำหน่ายนะครับ ตั้งแต่งาน Motor Show ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ เริ่มต้นที่ จี แอล เอส สี่ห้าศูนย์ ดี นะครับหกล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ จี หกสิบสาม นะครับที่เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ ยี่สิบสามล้านสี่แสนบาท ส่วนคันนี้ GLC Coupe สี่ล้านสามแสนสี่หมื่น บาท และที่พลาดไม่ได้ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ อย่าลืมมาชมกันได้ที่งานบางกอก International Motor Show นะครับ มาโชว์ในไทยครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นจริง ๆ ครับ แคมเปญรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆเนาะ Mercedes-Benz เนาะใช้เป็น Retail of Future แล้วก็จะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ อยู่ในโชว์รูมไหนเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยด้วย ไม่ต้องไปตามหานะว่าโชว์รูมไหนมีรถสีดำโชว์รูมไหนมีรถสีขาว โชว์รูมไหนมีแคมเปญที่พิเศษกว่าใคร เพราะทุกโชว์รูมของ Mercedes-Benz ครับราคาเดียวกัน แคมเปญเดียวกัน ใช้สต็อกกลางเดียวกันทั้งหมดเลย ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ